สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ในขณะนั้นเงาดำอีกจุดหนึ่งก็เหินบินมาจากท้องฟ้าทางด้านเหนืออย่างรวดเร็ว มันเป็นชายที่มีผมสีขาวราวหิมะและมีริ้วรอยบนใบหน้าคล้ายกับเปลือกไม้ที่ไม่มีผม มันดูไม่เหมือนว่าเขากำลังบินอยู่ มันดูเหมือนกับว่าเขากำลังเดินช้าๆเหมือนกับขันทีเฒ่าที่เดินเล่นอยู่ในพระราชวัง ทุกย่างก้าวของเขานั้นจะเข้ามามากกว่า100 กิโลเมตรและมันดูน่าเหลือเชื่อมาก ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังอีกคน มันคือจอมพลของอาณาจักรเซิ่งหลิงและหลินกงกงจากอาณาจักรเสินหวู่ หนึ่งในแม่ทัพเฒ่าจากอาณาจักรต้าเซี่ยอุทานออกมาอย่างรวดเร็วและแสดงความท้อใจออกมา บุคคลทั้งสองนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังที่บรรลุมาหลายปีแล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดถึงฝีมือของทั้งคู่เลย เพราะเพียงแค่หนึ่งในนั้นคนเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายอาณาจักรต้าเซี่ยได้แล้ว เมื่อเห็นว่าพวกเขาทั้งสองนั้นมาถึงเร็วขนาดไหนมันเหมือนว่าพวกเขานั้นอยู่บริเวณใกล้ๆมาตั้งแต่ต้น อาณาจักรเซิ่งหลิงและอาณาจักรเสินหวู่นั้นได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่ายังไงอาณาจักรต้าเซี่ยก็จะต้องถูกกำจัดเมื่อพวกเขาทั้งสองบินมาจากท้องฟ้าที่ไกลโพ้น สายตาของพวกเขาก็ต่างเพ่งเล็งมายังเจียงอี้ผู้ซึ่งอยู่ในสนามรบ สีหน้าของพวกเขาอาจจะไม่แสดงสิ่งใดออกมาแต่ทุกๆคนด้านล่างต่างรับรู้ได้ถึงจิตสังหารที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างง่ายดาย อาณาจักรต้าเซี่ยจะต้องพินาศ การโจมตีของกองทัพพันธมิตรทั้ง6อาณาจักรจะไม่ได้กลับไปหากยังไม่ได้ทำงานให้สำเร็จลุล่วง มิฉะนั้นกองทัพพันธมิตรในครานี้จะกลายเป็นเรื่องน่าขันที่จะถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ไปชั่วนิรันดร์ ดังนั้นเจียงอี้ต้องตาย เจียงอี้มีจักรพรรดินีอสูรคอยให้ท้ายอยู่ เขามีธรรมชาติที่ชั่วร้ายที่จะนำปัญหาไปด้วยไม่ว่าเขาจะไปที่ใดก็ตามและมักจะตัดสินใจทำบางสิ่งอย่างไม่เกรงกลัวเสมอ และในตอนนี้ ความแข็งแกร่งของเขานั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นผู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ในบรรดาเหล่าจอมยุทธขอบเขตเสินโหยวด้วยอายุเพียงเท่านี้ หากเขาประสบความสำเร็จจากสถานการณ์นี้ ในภายภาคหน้าทวีปนี้ก็จะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป นี่เป็นการขัดแย้งกันภายในระหว่างมนุษย์และมันเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นจากอิทธิพลทั้ง6ขั้วอำนาจ หากจักรพรรดินีสัตว์อสูรต้องการช่วยเจียงอี้ นางก็จะต้องตัดสัมพันธ์กับเหล่ามนุษย์ทั้งหมดนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนมั่นใจว่าจักรพรรดินีสัตว์อสูรจะไม่เข้ามาก้าวก่ายเมื่อตอนที่เจียงอี้เกือบจะตายก่อนหน้านี้ นางก็ยังไม่ปรากฏตัวและนั่นก็ถือว่ามันพิสูจน์ในจุดนี้ไปแล้วนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในช่วงเวลาสุดท้ายผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังทั้งสองถึงได้ปรากฏตัวขึ้น และทันทีที่พวกเขาทั้งสองปรากฏตัวก็ต่างจับจ้องไปที่เจียงอี้แต่เพียงผู้เดียวโดยเฉพาะขันทีเฒ่าจากอาณาจักรเสินหวู่ที่เต็มไปด้วยจิตสังหาร เจียงอี้มองไปที่พวกเขาทั้งสองและสังหารผู้คนต่อไปอย่างไม่มีความเกรงกลัวใดๆมังกรเพลิงถูกยิงออกไปซึ่งกลืนกินทหารมากมายเขาฆ่าทหารเหล่านั้นอย่างสุขุมและเดินไปทีละก้าวอย่างมั่นคง เสื้อคลุมและผมสีเลือดของเขายังคงกระพือเสียงดังทำให้เหล่ากองทัพพันธมิตรได้แต่ถอนใจขณะที่ใจของพวกเขาสั่นไหวมังกรเพลิงทั้งสองตัวฉีกทหารหลายร้อยนายออกเป็นชิ้นๆและในที่สุดเจียงอี้ก็หยุดลงมือ เขาค่อยๆเงยหัวขึ้นไปมองขันทีเฒ่าและจอมพลที่อยู่บนฟ้าปากของเขาขยับขณะที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ว่าพวกเจ้าทั้งสองมาที่นี่เพื่อฆ่าข้าใช่ไหมเจียงอี้ จอมพลแห่งอาณาจักรเซิ่งหลิงไม่ได้ตอบสนองสิ่งใดขณะที่หลินกงกงผู้ที่ไขว้มือไว้ด้านหลังพูดออกมาเสียงของเขานั้นดูจะเป็นชายก็ไม่ใช่หญิงก็ไม่เชิงซึ่งค่อนข้างอึดอัดนักเจียงอี้เจ้าควรถอยไป อย่างไรเสียอาณาจักรต้าเซี่ยก็จะต้องพินาศอยู่ดีไม่มีผู้ใดที่จะแก้ไขผลลัพธ์นี้ได้ขันทีผู้นี้จะเห็นแก่จอมพลเจียงและจะไว้ชีวิตของเจ้าก็แล้วกันจอมพลเจียง เจียงอี้ยิ้มกว้างออกมาซึ่งมันดูประหลาดมากเมื่อมันรวมกับดวงตาสีเลือดของเขาใบหน้าของเขาเผยความเย้ยหยันและล้อเลียนออกมาขณะที่ส่ายหัวเบาๆและตอบว่าทำไมเจ้าต้องเห็นแก่เจียงเปียหลี ข้านั้นก็คือตัวข้าส่วนเจียงเปียหลีก็คือเขาข้าไม่เกี่ยวข้องกับเขาอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้แม้ว่าซูรั่วเสวียจะตายไปแล้วแต่ข้าก็ยังอยากปกป้องอาณาจักรของนางมันก็ไม่เป็นไรหากเจ้าต้องการที่จะพังอาณาจักรต้าเซี่ยให้ย่อยยับแต่ก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนในขณะที่เขาพูดจบ ดาบมังกรเพลิงก็ค่อยๆส่องสว่างขึ้นในมือของเจียงอี้และชี้ไปยังทางที่ขันทีเฒ่าอยู่กลิ่นอายแห่งการต่อสู้พุ่งพล่านออกมาจากร่างกายของเขาขณะที่เขาตะโกนว่าข้าเคยได้ยินถึงตัวตนของขอบเขตจินกังที่ไม่มีวันตาย นายน้อยผู้นี้ปรารถนาที่จะลองเชยชมดูสักตั้งในวันนี้ว่าคนเหล่านี้จะมีความแข็งแกร่งถึงเพียงใด เข้ามา ทั่วทั้งด้านเหนือของเมืองเซี่ยยี่ทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบงันขณะที่ความรู้สึกของทุกคนต่างพุ่งพล่านออกมา เชียงอี้จะเป็นบุคคลแรกในรอบหมื่นปีที่ไปท้าทายผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังจริงๆขันทีเฒ่าหัวเราะอย่างชั่วร้ายออกมาขณะที่การปรากฏตัวตนพุ่งออกมาจากร่างเขา มันเป็นตัวตนที่ปกคลุมไปด้วยความรู้สึกราวกับว่ามันสามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ซึ่งทำให้ร่างกายของเจียงอี้ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว เมื่อขันทีเฒ่าเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเจียงอี้ เขาก็หัวเราะเยาะแล้วพูดว่ามดตัวน้อยพยายามที่จะเขย่าสวรรค์หรือ ข้าผู้นี้ไม่ได้คิดจะหย่อนพลังลงเพียงเพราะเจ้านั้นอ่อนแอและใสซื่อ ในเมื่อเจ้าอยากตายนักเช่นนั้นข้าก็จะช่วยให้เจ้าได้ตายสมใจ กลิ่นไอตัวตนของขันทีเท่านั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นในขณะที่ดาบมังกรเพลิงของเจียงอี้ค่อยๆถูกกดลงและร่างกายของเขารู้สึกราวกับว่าแบกภูเขาเอาไว้ เสียงแตกของกระดูกของเขาดังออกมาขณะที่เข่าของเขาแทบจะทรุดลงไปกับพื้น ไอ้สุนัขเฒ่า แม้ว่าเขาแทบจะไม่สามารถหายใจได้ ร่างของเขาจะไม่สามารถขยับได้และเจตจำนงสังหารของเขาก็ถูกถอนกลับมาโดยปริยายจากแรงกดดันก็ตาม แต่เจียงอี้ก็ยังคงกัดฟันและสาปแช่งขันทีเฒ่าออกมา เจ้ากล้าดีนี่เจ้าอยากจะสาปแช่งก็สาปแช่งข้าต่อไปเถอะ ข้าก็อยากจะเห็นนักว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหนเชียว จงคุกเข่าให้ขันทีผู้นี้ซะ ตาเฒ่าหลินกงกงปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัวและยังคงเพิ่มกลิ่นอายขึ้นเรื่อยๆและทำให้ไหล่ของเจียงอี้ถูกกดลงไปอีกครั้ง มีกลิ่นคาวเลือดอยู่ในลำคอของเขาขณะที่เลือดสดๆไหลออกมาจากมุมปากของเขา อวัยวะภายในของเขานั้นได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสจากแรงแงงกัดดันนี้ กระดูกของเจียงอี้ยังคงส่งเสียงในขณะที่รอยแตกของพื้นดินเริ่มปรากฏขึ้นรอบฝ่าเท้าของเขา ขาของเขาสั่นเทาและดูเหมือนว่าเขากำลังจะเปิดทางและคุกเข่าลงได้ทุกเวลา เจียงอี้ใช้แรงทั้งหมดของเขาเพื่อหยิบดาบมังกรเพลิงออกมาใช้เพื่อป้องกันร่างกายของเขาไว้ แม้ว่าร่างกายของเขาจะสั่นมากและเลือดก็ไหลออกมาจากปากของเขามากขึ้น แต่ความดื้อรั้นของเขาโดยธรรมชาตินั้นก็ไม่ยอมให้ตัวเองต้องคุกเข่าลงไป จริงๆแล้วหัวของเขานั้นยกขึ้นสูงและดวงตาของเขาอาจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ปากของเขานั้นยังคงไว้ซึ่งความเย้ยหยัน ขันทีชรารู้สึกหงุดหงิดกับสีหน้าที่เย้ยหยันของเจียงอี้และเขาก็เพิ่มกลิ่นไออีกครั้งแรงกดดันที่รุนแรงนั้นปกคลุมไปทั่วพื้นที่เหนือเจียงอี้ซึ่งทำให้เขาสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับว่าตอนนี้อากาศรอบๆได้หยุดสั่นไหวและแรงกดดันที่มากเช่นนี้ก็ได้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ห่างกับเจียงอี้ในระยะ10 กิโลเมตรรู้สึกสำลักจนแทบหายใจไม่ออก พื้นผิวดินบนพื้นดินที่เจียงอี้ยืนอยู่เริ่มเกิดรอยแยกอีกครั้งเข่าของเขาจมลงไปกับหน้าดินแล้วและหน้าอกของเขาก็ชุ่มไปด้วยเลือดที่ไหลออกจากปากของเขา มือที่เขาใช้เพื่อถือดาบมังกรเพลิงและใบหน้าที่ปูดไปด้วยเส้นเลือดเขาดูเหมือนกับวิญญาณร้ายไม่มีผิดดวงตาของเขานี้ปิดสนิทและฟันของเขาก็ขบกันเสียงดัง ดูเหมือนว่ามันจะถึงขีดสุดของเขาแล้วและในอีกไม่กี่วินาทีเขาก็อาจจะตายหลังจากอวัยวะทั้งหมดของเขาถูกอัดแน่นไปด้วยความกดดันถึงอย่างนั้น เขาก็ยังคงยืนอยู่และหัวของเขาก็ดูเหมือนนกยูงที่หยิ่งผยองซึ่งยังคงยกสูงณเวลานั้นมันเงียบมากจนได้ยินเสียงเข็มหล่นหลายคนมองเด็กหนุ่มที่ดื้อรั้นผู้นี้ด้วยความรู้สึกที่มากมายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภาพลักษณ์ของเจียงอี้ก็จะถูกฝังลึงเข้าไปในใจของพวกเขาและพวกเขาก็อาจจะไม่มีวันลืมเจียงอี้ได้ไปชั่วชีวิตข้าอยากจะรู้เสียจริงว่าเจ้าจะทนไปได้อีกนานขนาดไหนกันขันทีเท่านั้นทั้งรู้สึกอับอายและโมโห ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังใช้เวลานานขนาดนี้เพียงเพื่อกำจัดจอมยุทธที่อ่อนแอ ยิ่งไปกว่านั้นคือเขาแผ่ตัวตนที่ทรงพลังเช่นนี้ออกมาแต่เจียงอี้ก็ยังคงไม่คุกเข่า นี่อาจจะเป็นสิ่งน่าขันแก่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังคนอื่นๆในขณะเดียวกันกับที่หลินกงกงต้องการที่จะเพิ่มกลิ่นไอของเขาให้ถึงขีดสุดและบเด็กขยี้เจียงอี้ด้วยแรงกดดัน เสียงคำรามของมังกรก็ดังสะท้อนไปทั่วจากทางตะวันตกเฉียงเหนือ มังกรศักดิ์สิทธิ์ตนหนึ่งบินมาแต่ไกลและมีเสียงผู้เฒ่าดังไปทั่ว เจ้าเฒ่าหลินกงกงเจ้านี่มันเป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าที่เกือบจะอยู่มาเป็นศตวรรษแล้ว แถมเจ้ายังรังแกเด็กน้อยที่อายุเพียง17 ปีอีก เจ้าไม่ละอายบ้างหรือไง โอ้ ข้าลืมไปเจ้าสามารถทิ้งศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของเจ้าไปได้ และข้ามั่นใจว่าหน้าเจ้าก็คงไม่เหลือแล้วแหละ ดวงตาที่นับไม่ถ้วนมองไปยังที่มาของเสียงนั้นพร้อมกับแสดงใบหน้าที่ประหลาดใจออกมา พวกเขาต้องการที่จะเห็นว่าผู้ใดกันที่กล้าที่จะเยาะเย้ยผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรเสินหวู่แถมเขายังพูดจาดูถูกความเป็นลูกผู้ชายของเขาอีกมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นบินมาอย่างรวดเร็ว ร่างของมันถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองอร่ามและมีความยาวประมาณ100 เมตรซึ่งอยู่ในระดับที่ต่างกันกับมังกรวารีของจางซุนอูจี้อย่างสิ้นเชิง มันมี6กรงเล็บและมีกลิ่นอายที่สง่างามซึ่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถตรึงไว้ได้ไม่มีใครยืนอยู่บนมังกรตัวนั้นแต่เขากลับนั่งรถเข็นแทนบนรถเข็นนั้นมีชายชราที่อายุมากแล้ว เขามีเปลือกตาที่หย่อนยานและดูเหมือนจะเคลิ้มหลับไปได้ตลอดเวลา มังกรทองหกกรงเล็บจูเก๋อาชิงหยุน แม่ทัพเฒ่าจากอาณาจักรต้าเซี่ยอุทานขึ้นมาในขณะที่ดวงตาของเขาส่องสว่างราวกับแสงอาทิตย์ที่แผดเผา
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ